คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับอนัตตาหรืออัตตาไม่มี เป็นหลักการที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในพระพุทธศาสนาซึ่งก็เล่าถึงความไม่มีตัวตนที่แน่นอนและไม่สามารถยึดติดได้ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่สามารถถือเป็นของเราอย่างแท้จริงทั้งสิ่งต่างๆที่เรามีความผูกพันหรือมีความเชื่อว่าเป็นของเราทั้งร่างกายและจิตใจล้วนเป็นสิ่งที่เกิดจากปัจจัยหลายประการและไม่คงทนถาวร หลักคำสอนนี้สามารถสรุปได้เป็นหลายประเด็นที่สำคัญ 1. การไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ พระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งที่เราเห็นว่าคือของเราเช่นร่างกายทรัพย์สินหรือความสัมพันธ์กับผู้อื่นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่คงทนเปลี่ยนแปลงได้เสมอโดยที่เราไม่สามารถควบคุมหรือยึดมั่นได้ ดังนั้นการยึดติดกับสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความทุกข์ความไม่พอใจและความวิตกกังวล 2. ความไม่แน่นอนของชีวิต ทุกสิ่งในชีวิตไม่แน่นอนและเป็นไปตามกฎของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไตรลักษณ์พระพุทธเจ้าสอนให้เราตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งเมื่อเราเข้าใจในความไม่แน่นอนนี้จะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความสุขหรือความทุกข์เพราะทุกสิ่งจะผ่านไปตามกาลเวลา 3. ร่างกายและจิตใจไม่ใช่ของเรา พระพุทธเจ้าสอนว่าร่างกายและจิตใจของเราล้วนเกิดจากปัจจัยต่างๆที่รวมกันและไม่สามารถคงอยู่ในรูปเดิมได้ตลอดไปการเจ็บป่วยความแก่ชราหรือการตายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เราหรือของเราเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดจากการรวมกันของธาตุต่างๆที่ไม่คงทน 4. การเข้าใจในอนัตตาช่วยลดความทุกข์เมื่อเราตระหนักว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ไม่ใช่ของเราและไม่สามารถเป็นของเราได้เราจะมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งในการลดความยึดมั่นถือมั่นหรือความคาดหวังที่ไม่สมจริง ซึ่งจะช่วยให้เรามีความสงบสุขจากการยอมรับความจริงของชีวิตและไม่ต้องประสบกับความทุกข์จากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน 5. การปล่อยวาง พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวางหรือไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆในชีวิตเมื่อเราปล่อยวางจากการยึดมั่นในสิ่งที่เป็นของเราเช่นการครอบครองหรือการคาดหวังว่าทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่เราต้องการเราจะสามารถลดความทุกข์และพัฒนาไปสู่การมีชีวิตที่สงบและมีความสุขได้มากขึ้น คำสอนนี้เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนให้เห็นความจริงของชีวิตที่ว่าทุกสิ่งไม่ถาวรทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรที่เป็นเจ้าของอย่างแท้จริงเมื่อเราเข้าใจและยอมรับในความจริงนี้เราจะสามารถมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์และไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าเน้นว่าการเข้าใจในอนัตตาและการไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นก้าวสำคัญในการหลุดพ้นจากทุกข์และเป็นหนทางที่นำไปสู่การบรรลุนิพพานซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่มีความทุกข์ไม่มีการยึดติดและไม่มีการเกิดและการตายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ